คุณรู้ไหมว่ากุ้งก้ามกรามไทยสามารถไต่ระดับสูงได้เท่าตึก ถ้าไม่รู้ล่ะ ตามมาเลย กุ้งก้ามกรามไม่ใช่แค่สัตว์น้ำจืดที่ไต่ได้ดีในระดับน้ำลึกเท่านั้น แต่พวกมันสามารถปีนขึ้นสู่ความสูงได้เทียบเท่าตึกสามชั้นด้วย ข้อมูลชวนทึ่งนี้มาแรงจากงานวิจัยของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ โดยพบว่ากุ้งก้ามกรามไทยพัฒนาแขนและขาที่เหมาะสมสำหรับการไต่ระดับ ด้วยกล้ามเนื้อที่แข็งแรงกว่าเดิมถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นักวิทยาศาสตร์ใช้เทคนิคไฮเทคในการวิเคราะห์แรงกดที่กล้ามและขา จนสามารถอธิบายถึงเหตุผลที่มันมีประสิทธิภาพสูงในการไต่สูงยิ่งกว่าเดิมได้ หากคิดในแง่ชีวิตประจำวัน ลองนึกถึงการปีนบันไดของมนุษย์ที่ต้องการความสมดุลและแรงกดขา กุ้งก้ามกรามมีกล้ามเนื้อที่ช่วยในการสร้างความสมดุลเช่นเดียวกัน สร้างความแม่นยำและพร้อมรับความท้าทายในธรรมชาติ มีเรื่องราวดีๆ อีกมากมายมานำเสนอ ช่วยกดติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาด